นี่นะคะ เราก็เสร็จเรียบร้อยนะ เข็มแรกนะคะ ก็ให้เฝ้าดูอาการ 30 นาที เพราะว่าคนที่เฝ้าดูอาการ 30 นาทีก็เขาจะถามว่าเราแพ้ยาอะไร ก็แพ้ยาแก้อักเสบนะคะ ก็เลยต้องรอดู 30 นาทีนะ ก็ผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะ ครบ 30 นาทีก็กลับบ้านได้เลยค่ะ นี่นะคะ เราก็เข้ามาข้างใน
Making good, eh?
ฮะ
Making good, eh?
Yeah, want to touch my book. นี่นะคะ เราก็มาถึงแล้วนะคะ ก็เดินไป โอ้โห อันนี้ที่ติดเบอร์หน้าอกนะคะ เวลาเราจะเข้าไปฉีดยานะคะ นี่ ติดเต็มเลย คนเอามาติดตรงนี้เต็มเลยนะคะ เขาก็จะให้เบอร์ติดหน้าอกเรามานะคะ เดี๋ยวคนเอามาติดตรงนี้เต็มเลย เยอะมาก เพียบเลย นี่นะคะ เยอะมาก <laughs> ติดตลอดอันนี้เลยนะคะ เราก็ได้นะคะ ได้เป็นเบอร์ 4 นี่นะคะ โหติดเยอะเลย นี่นะคะ ก็จะเป็นจุดที่เราจอดรถ นี่นะคะ เราก็เสร็จเรียบร้อยนะ เข็มแรกนะคะ ก็ให้เฝ้าดูอาการ 30 นาที เพราะว่าคนที่เฝ้าดูอาการ 30 นาทีก็เขาจะถามว่าเราแพ้ยาอะไร ก็แพ้ยาแก้อักเสบนะคะ ก็เลยต้องรอดู 30 นาทีนะ ก็ผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะ ครบ 30 นาทีก็กลับบ้านได้เลยค่ะ